ทีมข่าวชุมชนเมือง Daily News มีโอกาสพูดคุยกับนายสานนท์วังสร้างบุญรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครถึงแนวคิดการนำรูปปั้นตัวเงินตัวทองมาตั้งไว้ภายในสวนลุมพินีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของสวนสาธารณะมักจะให้ข้อมูลว่าผู้ที่เข้ามาใช้บริการภายในสวนลุมพินีทั้งชาวไทย และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเฉลี่ยวันละ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ คนมาถามหาตัวเงินตัวทองว่าหากจะต้องดูหรือมาถ่ายรูปบริเวณจุดไหนรวมทั้งตัวเงินตัวทองยังเป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกถึงระบบนิเวศได้ดีซึ่งตัวเงินตัวทองไม่ได้เป็นในเรื่องของสัตว์อย่างเดียว นิยวะแต่ยังถูกพูดถึงในแง่ของระบบนิเวศของกรุงเทพซึ่งตัวเงินตัวทองนี้ก็อยู่คู่กับสวนมาตั้งนานแล้ว ดังนั้นเราจึงใช้โอกาสนี้ไม่เพียงแค่การเล่าเรื่องของสัตว์และเรื่องความอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศในกรุงเทพช่วยกันพัฒนาให้ดีขึ้น ซึ่งก็ไปประจวบเหมาะกับที่ทางซีคอนบางแคจัดงาน Guardians of the Garden และด้วยความที่กรุงเทพมหานครและซีคอนได้ทำกิจกรรมร่วมกันมาหลายงานหลังจบงานดังกล่าวซีคอนก็ได้นำรูปปั้นตัวเงินตัวทองซึ่งเป็นหุ่นโฟมที่เสร็จจากการแสดงโชว์ภายในงานมาบริจาคให้กับกรุงเทพมหานครจากนั้นกรุงเทพมหานคร จึงนำมาวางไว้ภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ตรงจุดที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะมาถ่ายภาพตัวเงินตัวทองถือว่าช่วยทุ่นแรงเจ้าหน้าที่ในการตอบคำถามทั้งนี้งาน Guardians of the Garden จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง เก้า มีนาคม หกสิบแปด ณ เซคันด์ แบงไคฮอลโดยเป็นการจัดงานในบรรยากาศของสวนและเรียนรู้เรื่องราวของผู้พิทักษ์สวนกว่า สิบ สายพันธุ์ นายสานนท์กล่าวเพิ่มเติมว่าตรงจุดที่มีการตั้งรูปปั้นนั้นก็จะมีการทำแผ่นเอกสารให้ข้อมูลเล่าเรื่องราวของตัวเงินตัวทองงอทั้งชนิดและระบบนิเวศต่างๆโดยในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ช่วงงาน บี เค เค Expo จะมีจัดทริปพาเดินและทำความเข้าใจในสวนลุมพินีอีกครั้งอย่างไรก็ตามรูปปั้นตัวเงินตัวทองหุ่นโฟมนี้เป็นการระวางชั่วคราวไม่ได้วางถาวรเบื้องต้นคาดว่าจะตั้งไว้จนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้หลังจบงาน Expo ส่วนในอนาคตจะมีการติดตั้งถาวรหรือไม่คงต้องกลับไปพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประเมินอีกครั้งเพราะตัวเงินตัวทอง ที่อยู่ในสวนลุมเองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวรู้จักและบางคนก็ตั้งใจมาเพื่อจะดูและถ่ายรูปอยู่แล้วแต่หากจะทำเป็นหุ่นถาวรการใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครในการจัดทำคงไม่เหมาะสมจึงอาจจะต้องเป็นการประสานภาคเอกชนในการเข้ามาดำเนินการแทน จริงๆแล้วภายในสวนลุมพินีก็มีรูปปั้นหลายๆรูปซึ่งในอนาคตตัวเงินตัวทองก็อาจจะกลายเป็นอีกรูปปั้นก็ได้ สำหรับเรื่องการควบคุมปริมาณการเกิดของตัวเงินตัวทองนั้นนายสานนท์ระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการดำเนินการอยู่แล้วโดยที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหามาตรการควบคุมปริมาณการแพร่พันธุ์เพื่อให้มีปริมาณที่เหมาะสมกับความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นไปตามธรรมชาติโดยเฉพาะในพื้นที่สวนสาธารณะทุกแห่งก็จะมีป้ายห้ามให้อาหารสัตว์ ทั้งนี้ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว ไม่ควรให้อาหารทั้งตัวเงินตัวทองนกพิราบ และสัตว์ชนิดอื่นในพื้นที่ ส่วนส่วนการดำเนินการจับตัวเงินตัวทองที่เข้าบ้านเรือนประชาชนนั้น เจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สปภ กรุงเทพมหานคร ก็ดำเนินการออกให้บริการประชาชนอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มว่าสำหรับเฮีย Water Monitor Lizard หรือตัวเงินตัวทอง Bangkok Dragon นั้นปัจจุบันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครองจำพวกสัตว์เลื้อยคลานตามพรบสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้ามล่าห้ามค้าห้ามครอบครองห้ามกระทำต่อตัวเงินตัวทองรวมถึงต่อซากตัวเงินตัวทอง หรือผลิตภัณฑ์จากซากตัวเงินตัวทองหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวเงินตัวทองไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เว้นแต่ถูกคุกคามจนเกิดความตกใจโดยทั่วไป เป็นสัตว์รักสันโดษ และยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยกำจัดซากสัตว์ และควบคุมประชากรของสัตว์น้ำ และหนูทำให้มีความสำคัญต่อระบบนิเวศในเมืองโดยมีถิ่นที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่เมียนมาไทยลาวกัมพูชามาเลเซียพอฤติกรรมใช้หางเป็นอาวุธฟาดศัตรูและใช้ปากกัดอาชอบอยู่ใกล้น้ำว่ายน้ำดำน้ำเก่ง และขึ้นต้นไม้เก่งโดยยอสามารถไปถ่ายรูปกับรูปปั้นตัวเงินตัวทองยักษ์ย้ายได้ทุกวันตั้งแต่สวนเปิดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาบริเวณริมน้ำสวนบึงตรงข้ามสระ วนปาล์มภายในสวนลุมพินีเขตปทุมวัน